สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกๆคนค่ะ สถานีความบันเทิงเปิดแล้วจ้า อะไรก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสดดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราควรโชคดีไม่เคยหลงทางและความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธี และง่ายง่ายชิวชิวพวกโชคชะตามาด้วย รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
รวยด้วยน้ำใจ สุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะกราบสวัสดีจากต่างประเทศมากมายทั่วโลกค่ะนะคะเจอกันในเพจโค้ชนานาปาฏิหาริย์สร้างเองได้หรือเรียกอะไรก็แล้วแต่จ้า ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงิน
ทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ สุขอุราเบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา ชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงแล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา จอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา เย้ มาแล้วจ้านะคะกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะกราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะนะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างทักใครบ้างก็อย่าว่ากันเลยจ้านะคะยังส่งต่อนะคะสิ่งที่ดีๆให้กับทุกๆคนณตรงเพจตรงนี้ค่ะกราบสวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะเริ่มค่ะนาขออนุญาตนะคะครึ่งนาทีค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะกราบสวัสดีทุกๆกราบสวัสดีทุกๆคนณตรงนี้อีกรอบหนึ่งค่ะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าขออนุญาตนาสักครึ่งนาทีนะคะ
ก่อนที่เราจะเริ่มค่ะนาขออนุญาตนะคะครึ่งนาทีค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
กับหัวข้อวันนี้นะคะรู้เรื่องนี้นะคะชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนค่ะวันนี้กับเพจนี้ค่ะยังส่งต่อแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดูดให้กับทุกๆท่านค่ะนะคะสินเสมอเราจะได้เจอกันหรือเราจะฟังในคำพูดที่นาส่งออกไปในทุกๆอย่างทุกทุกอย่างล้วนเกิดจากการเรียนรู้และลงมือทำของเราค่ะวันนี้กับการที่เราบอกนะคะกับหัวข้อวันนี้รู้เรื่องนี้ชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนวันนี้หลายๆคนค่ะอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะเขาเรียกว่านะคะตามหาความสำเร็จซึ่งความสำเร็จทั้งแน่นอนมนุษย์ทุกคนค่ะปรารถนาความสำเร็จทั้งหกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักความสุขค่ะสุขภาพนะคะและการแบ่งปันสู่สังคมค่ะนะคะวันนี้กับการที่เราได้เจอทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเราเองก็คือคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะวันนี้กับการเรียนคลิปมหากาพย์ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่คะทำไมหนูต้องเรียนคลิปมหากาพย์เพราะการเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเป็นการเป็นเรียกว่าเป็นโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งวันนี้ทำไมเราต้องเรียนการเรียนที่มันได้ผลค่ะคือเราต้องเรียนทำไมคะวันละหนึ่งคลิปนั่นก็คือวันละหนึ่งเดย์วันนี้หลายๆคนต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตสิ่งหนึ่งคุณต้องดูไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ The Secret ค่ะไม่ว่าจะเป็นคลิปนะคะนิวรอนการทำงานของสมองซึ่งช่องสามได้ออกหรือว่านำมาเผยแผ่วันนี้ทำไมเราต้องคิดดีคิดบวกสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือเราต้องเลิกในการคิดลบทั้งหมดซึ่งหลายๆคนตรงนี้ค่ะอาจจะบอกว่าเฮ้ยใครที่จะลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวกหรือหลายๆคนอาจจะว่าเป็นโลกสวยซึ่งหากวันนี้การคิดดีคิดบวกใช่ไหมคะมันก็ยังดีกว่าการที่เราคิดลบเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราควรทำเลยค่ะนั่นก็คือการที่เราต้องลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเรา หากวันนี้เราคือคนหนึ่งที่รู้ว่าอารมณ์เท่ากับอนาคต เมื่อฉันต้องการที่จะกำหนดอนาคตของฉัน เพราะฉะนั้นเราต้องดูอารมณ์ของเราในวันนี้ วันนี้อารมณ์เท่ากับอนาคต หรือหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ทำไมคะ หงุดหงิด ขี้โมโห ขี้อะไรคะ นินทา ขี้อิจฉา ขี้ทำไมคะ ขี้เหวี่ยง ขี้วีน วันนี้กับการที่เราเริ่มต้น เฮ้ย วันนี้กับอารมณ์ที่มันทำให้เราสามารถดึงดูดผลลัพธ์ของเราได้ นั่นก็คือการยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง หรือเราเรียกว่าอารมณ์เทพ ซึ่งหากคุณมีอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นการโมโหหงุดหงิด ทำไมคะ ขี้อิจฉา ขี้น้อยใจ ขี้อะไรคะ นินทา นะคะ เราคือกลุ่ม เขาเรียกว่าเราคือกลุ่มนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้รับเรื่องราวดีๆค่ะ เราต้องกลับไปที่จะถามตัวเองก่อนว่าวันนี้ เฮ้ย วันนี้เราทำสิ่งดีๆแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นการแชร์เรื่องราวดีๆค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ เราทุกคนใช้กฎแรงดึงดูดกันทุกๆคนค่ะ แต่เราไม่เคยรู้เลยค่ะว่าอะไรก็ตามที่เรากำลังรู้สึกนึกคิด อะไรก็ตามที่เรากำลังเอาความรู้สึกของเราไปร่วมด้วย นั่นคือสิ่งนั้นเรากำลังดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นการที่เราต้องการเรื่องราวดีๆ สิ่งหนึ่งนั่นก็คือเราต้องมองไม่เห็นเรื่องราวลบๆที่มันเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นคำพูดลบๆ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ลบๆที่มันเข้ามา การที่เราจะทำยังไงล่ะที่เราจะไม่เจอเรื่องราวลบๆ วันนี้หากสิ่งที่เรามองเห็นเราเรามองหาเราก็จะมองเห็นกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ นั่นก็คือการที่เราต้องทิ้งนะคะ ไม่ว่าจะขี้ โมโห ขี้งุนหงิด ขี้นินทา ขี้อะไรคะ ขี้อิจฉา ขี้น้อยใจ เฮ้ย หากเรามีอารมณ์พวกนี้ นั่นก็คือการที่เราทำไมคะ ไม่ได้ยืนหนึ่งคลื่นหนึ่ง วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตหลายๆคนต้องการที่จะประสบผลสำเร็จสิ่งหนึ่งที่เราต้องย้อนกลับมาดูตัวเราค่ะ วันนี้กับการที่เราทำไมคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเริ่มแชร์เรื่องราวดีๆ หลายๆคนในที่นี้อาจจะไม่กล้าค่ะ แม้กระทั่งการแชร์เรื่องราวดีๆ การเม้นข้อความดีๆ ซึ่งวันนี้หากเรื่องราวดีๆ เรายังไม่กล้าที่จะทำไมคะ เม้นหรือแชร์ เฮ้ย วันนี้กับการที่เราทำไมคะ เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เราก็เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน วันนี้หลายๆคนอาจจะมองในเรื่องของการให้ นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นทำไมคะ ให้ด้วยข้าวของเงินใช้ เฮ้ย ให้ด้วยข้าวของหรือเงินทอง แต่การให้ที่มันสำคัญหรือเราให้ได้ นั่นก็คือการให้ไม่ว่าจะเป็นความรู้ดีๆ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ เราสามารถแชร์ได้ นั่นก็คือการที่เราทำไมคะ ได้บุญเขาเรียกว่ายิ่งใหญ่เหมือนกัน นั่นก็คือการที่เราแชร์เรื่องราวดีๆ ไม่แปลกค่ะ มันเป็นกฎข้อหนึ่ง เมื่อเราแชร์หรือสะท้อนเรื่องราวอะไรออกไป สิ่งนั้นเราย่อมได้รับกลับมา เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เราต้องกลับมาดูตัวเรา เฮ้ย วันนี้เราให้สิ่งดีๆ อะไรกับผู้คนแล้วบ้าง วันนี้กับกฎข้อหนึ่งของกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะ นั่นก็คือให้ก่อนจึงได้รับ หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันต้องรวยก่อน ฉันมีเงินทองก่อน ฉันถึงจะให้ได้ เพราะฉะนั้นความอยากของเรามันเริ่มมี ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยให้ฉันรวยก่อน ให้ฉันมีเงินก่อน การที่เราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยรอก่อน ซึ่งทำไมคะ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะไปถึงผลสำเร็จหรือในสิ่งที่เราต้องการได้เลย เพราะฉะนั้นเราจงเป็นมันทันทีในสิ่งที่เราปรารถนากฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึก เขารับรู้เราได้จากอารมณ์ความรู้สึก เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเราเปรียบเสมือนตัวส่งสัญญาณ ไม่ว่าเราจะปล่อยเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวลบๆออกไป เราย่อมได้เรื่องราวนั้นกลับมา เราเป็นตัวปล่อยสัญญาณในเรื่องราวทำไมคะ บวกบวก เราย่อมได้รับสิ่งนั้นกลับมา วันนี้เราต้องกลับมาเช็คที่เราค่ะ เฮ้ยวันนี้เราให้อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการให้ทำไมคะ ความสุขกับตัวเองก็คือการให้ สิ่งแรกที่มันสำคัญค่ะ นั่นก็คือการที่เราต้องทำไมคะ ให้ความสุขกับเราก่อน ซึ่งวันนี้หลายๆคนทำไมคะ ใครจะลุกขึ้นมามีความสุข หรือใครจะมาสร้างสุขได้ตลอด เฮ้ยวันนี้กับความสุขที่มันเป็นกุญแจไขดอกแรกของเราค่ะ ที่ทำให้เราสำเร็จ เราจะเป็นคนหนึ่งที่ ระหว่างทุกข์กับสุข คุณคือคนหนึ่งที่เราคือคนเลือก ไม่ว่าคุณจะเลือกทุกข์หรือสุข มันไม่ผิด แต่วันนี้หากความสุขจะเป็นกุญแจไขดอกแรก ให้เราสำเร็จ เราจะเลือกอะไร เราสามารถตอบตัวเองได้ วันนี้แน่นอนค่ะ ทุกๆคนต้องการที่จะสำเร็จทั้งหกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความรัก ความสุข สุขภาพ สู่การแบ่งปันสู่สังคม เราเองก็คือคนหนึ่งที่ตามหาแบบนั้นเช่นเดียวกัน แต่เมื่อเราได้เจอทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตกฎจักรวาลและแรงดูด ซึ่งหลายๆคนอาจจะถามว่ากฎจักรวาลก็คือคืออะไร กฎจักรวาลก็คือกฎ ธรรมชาติ เปรียบเสมือนเราคิดอย่างไรเราได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนตัวเองค่ะ นั่นก็คือเกิดจากการที่เราต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึก หากเรารู้ว่าเฮ้ยยิ่งฉันมีความสุขมากเท่าไหร่ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร หรือสิ่งที่ฉันทำย่อมประสบผลสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆ ระหว่างความทุกข์กับความสุขเราคือคนเลือก หรือหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่ง เราไม่จำเป็นที่ต้องลุกขึ้นมาวัดกันเลยค่ะว่า ใครอดีตที่ผ่านมาใครจะมีความทุกข์มากกว่ากัน แต่เราเลือกที่จะวัดกันว่าเฮ้ยวันนี้ใครที่จะลุกขึ้นมาสร้างความสุข สุขทั้งๆที่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม สุขทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่เกิดขึ้น แต่เรามีความมั่งคั่งเหลือเฟือในหัวใจหรือการแชร์เรื่องราวดีๆ เช่นเดียวกัน ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าใครนะคะ มองเรื่องทำไมคะ กฎจักรวาลและแรงดูดมันทำไมคะ มัน มันอะไรคะ มันเฟ้อฝันหรือว่าโลกสวย ซึ่งวันนี้หากการที่เราจะคิดดีคิดบวกเพื่อสร้างหรือสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตของเรา เราก็คือคนเลือก เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิต ทำไมเราต้องลุกขึ้นมา คิดดีคิดบวก เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปเรียนค่ะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันหรือคลิปทำไมคะเขาเรียกว่าคลิปการทำงานของสมองคลิป The Neuron ทำไมวันนี้เราเริ่มที่จะใส่สิ่งดีๆหรือเริ่มที่จะบอกตัวเองไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีคนหนึ่งทำได้ฉันก็คือคนหนึ่งที่ทำได้เช่นเดียวกันทำไมเราเลือกที่จะสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเราทำไมเราเลือกที่จะสร้างความคิดดีๆให้กับสิ่งที่เราคิดเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยหากฉันคิดอย่างไรฉันได้แบบนั้นหรือเราคิดลบเราก็ย่อมได้ลบเราคิดบวกทำไมคะเราก็ย่อมดึงดูดหรือเรื่องราวแบบนั้นเข้าหาเราเพราะฉะนั้นอารมณ์เท่ากับอนาคตหากวันนี้เรารู้ว่าหากฉันสามารถควบคุมกำหนดอนาคตของฉันได้นั่นก็คือเราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราได้เท่ากับฉันควบคุมอนาคตของฉันได้เช่นเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันง่ายวันนี้ทุกๆคนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ค่ะคุณต้องกลับเข้าไปเรียนนะคะกดเขาเรียกว่าคุณต้องไปเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันค่ะนะคะสวัสดีนะคะ คุณครูเอี่ยวนะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะก็อย่าว่ากันเลยค่ะนะคะและสิ่งแรกนั่นก็คือการที่เราทำไมคะต้องกลับไปเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าทำไมหนูต้องเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันด้วยเพราะเราต้องการที่จะเคลียร์หรือว่าเปลี่ยนในเรื่องของความคิดของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นแต่ก่อนเราเคยบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอก คนอื่นทำได้มันคงไม่ใช่ฉันแน่ๆฉันคงลุกขึ้นมาสำเร็จหรือฉันคงลุกขึ้นมาร่ำรวยประสบผลสำเร็จไม่ได้เพราะฉะนั้นทำไมวันนี้เราต้องเคลียร์ในเรื่องความคิดเพราะความคิดเราจะเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดเราจะเป็นเหมือนดังที่เราเชื่อเพราะฉะนั้นสิ่งแรกนั่นก็คือการที่เราต้องบอกกับตัวเองค่ะนั่นก็คือการให้พลังเราในการไปต่อของเราไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคนทำได้ทำไมคะฉันก็คือคนหนึ่งที่ทำได้วันนี้กับการที่เราจะสร้างพลังให้ตัวเองซึ่งเรารู้ไหมคะว่าการที่เราจะสร้างพลังให้ตัวเองนั่นก็คือเกิดจากการที่เราให้พลัง ตัวเรามันไม่มีใครคนอื่นบอกเราทุกคนบอกเราว่าเธอทำได้แต่คนคนหนึ่งที่มันไม่เคยบอกเราเลยค่ะว่าเราคือเราก็ทำได้เช่นเดียวกันนั่นก็คือตัวของเราเพราะฉะนั้นการสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือการที่เราต้องลุกขึ้นมาให้พลังชมเชียร์ตัวเองในการไปต่อของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นคนอื่นทำได้ทำไมคะฉันก็คือคนหนึ่งทำได้ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยวันนี้ไม่เป็นไร นะคะ เพราะคนสำเร็จเขาทำไมคะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราสำเร็จนั่นก็คือการที่เราทำไมคะเรียนรู้พัฒนาตัวเองเราจะเป็นคนหนึ่งที่บอกตัวเองว่าฉันเรียนรู้ได้ฉันพัฒนาตัวเองได้เฮ้ยสิ่งไหนที่ฉันไม่รู้ฉันทำไมคะเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ไหมขนาดทำไมคะโทรศัพท์ยังมีการอัพรุ่นเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งเราเป็นมีทำไมคะสมองที่สุดอัจฉริยะกว่าคอมพิวเตอร์ทุกอย่างนั่นก็คือเรามีมันสมองสุดอัจฉริยะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเป็นมันได้เราสามารถที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้เราคือคนหนึ่งที่บอกกับตัวเองอย่างไรมันวันนี้มันไม่แปลกค่ะเพราะเราเริ่มจากการที่เราให้พลังตัวเองเพราะฉะนั้นกับวันนี้ค่ะนั่นก็คือสิ่งแรกคือการที่เราต้องทำไมคะให้พลังตัวเองในการไปต่อของเราเมื่อมีคนหนึ่งเขาทำได้เราก็คือคนหนึ่งที่ทำได้แต่วันนี้ใครจะยังยังคงรักษาระดับความเชื่อในสิ่งที่เราทำว่าเฮ้ยมันสามารถเป็นไปได้ซึ่งมนุษย์โดยทั่วไปนั่นคือเกิดจากความอยากซึ่งคำว่าอยากกับเชื่อมันเป็นเส้นบางๆค่ะแต่มันเกิดผลลัพธ์กันคนละคนละคนเขาเรียกว่าคนละอย่างกันเลย หากเราเชื่อว่าเฮ้ยฉันฉันเชื่อว่าฉันสามารถรวยได้ฉันเชื่อว่าฉันฉันสามารถทำมันได้ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเป็นมันได้นี่คุณ ได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนแต่ถ้าแต่มนุษย์โดยส่วนใหญ่เกิดจากความอยาก ฉันอยากมีเงินซึ่งมันฉันอยากมีเงินฉันอยากรวยทำไมคะซึ่งมันไม่เคยที่จะทำให้เราถึงผลลัพธ์นั้นได้เพราะฉะนั้นความเชื่อกับความอยากมันเป็นเส้นบางๆค่ะแต่ ใครที่จะลุกขึ้นมาแยกระหว่างความเชื่อหากเราบอกว่าฉันเชื่อว่าฉันเป็นไปได้ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ฉันเชื่อว่าฉันสำเร็จได้ฉันเชื่อว่าฉันลุกขึ้นมาประสบผลสำเร็จหรือเป็นคนร่ำรวยได้นั่นคือคุณได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเรามีความอยากซึ่งคำว่าอยากมันไม่สามารถที่ทำให้เราไปถึงจุดมุ่งหมายของเราได้เลยค่ะเป็นเส้นบางๆแต่ผลลัพธ์แตกต่างกันมากๆนะคะวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเราก็คือคนหนึ่งค่ะที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของคุณครูพัสตาสศิธนากุลเราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากคำสอนทั้งหมดทั้งหมดมันจะไม่เกิดขึ้นหากเราเรียนแต่เราไม่ลงมือที่จะทำไมคะลงมือทำเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่านะคะเรียนเรียนแล้วลงมือทำมีค่าเท่ากับร้อยเรียนแล้วนั่งคอยมีค่าเท่ากับศูนย์เปรียบเสมือนว่าการลงมือทำของเราทุกคนวันนี้ค่ะใช้กฎแรงดึงดูดอยู่แล้วแต่ใครที่จะเลือกใช้กฎแรงดึงดูดในด้านที่เป็นบวกเท่านั้นวันนี้อารมณ์เท่ากับอนาคตเราคือคนกำหนดชะตาชีวิตนะคะกับความรู้ดีๆสิ่งดีๆนะคะคลิปนี้หรือว่าเพจนี้ค่ะยังส่งต่อแบ่งปันให้กับทุกๆคนน่าเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเฮ้ยหากใครเขาได้เจอฉันเขาโคตรโชคดีขอให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการที่เราได้เรียนรู้ลงมือทำจากการที่เราฝึกฝนพัฒนาตัวเอง วันนี้กับมันไม่มีใครออกมาสอนเราค่ะว่าเฮ้ยการที่เราจะสำเร็จเราต้องทำอย่างไรมีอะไรบ้างเรามันไม่มีใครมาบอกเราว่าอารมณ์เท่ากับอนาคตเพราะฉะนั้นหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือการที่เราต้องลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราไปในสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้นหรือเราคิดแต่ในเรื่องที่เราต้องการหรือปรารถนาเท่านั้นแต่มนุษย์โดยส่วนใหญ่ทำไมคะไม่คิดในสิ่งที่ตนปรารถนามนุษย์โดยส่วนใหญ่ชอบคิดแต่ในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นหรือคิดไปก่อนแล้วในสิ่งที่เราไม่ต้องการให้มันเกิดเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยว่าทำไมวันนี้เราถึงดึงดูดเรื่องราวที่เราไม่ปรารถนาซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลับมาหาเราเช่นเช่นทุกคนตรงนี้ยังไม่ต้องเชื่อค่ะแต่คุณต้องกลับลองย้อนไปดูว่าชีวิตของเราที่ผ่านมาเรามักครุ่นคิดกับสิ่งที่เราไม่ปรารถนาไม่แปลกทำไมเรื่องราวเหล่านั้นที่เราไม่ปรารถนามันถึงกลับมาหาเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะเราเป็นคนดึงดูดเรื่องราวทุกอย่างเข้ามาหาเราเองค่ะนะคะการเขาเรียกว่าทุกคนใช้กฎแรงดึงดูดอยู่แล้วแต่วันนี้ใครที่จะลุกขึ้นมาเลือกใช้หรือดึงดูดแต่เฉพาะในสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้นเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเราคือคนเลือกเราคือคนกำหนดชะตาชีวิตนะคะสำหรับใครมาใหม่คุณต้องไปเรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเรียนควบคู่ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆค่ะที่คุณครูทำเอาไว้ให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งหากใครคือคนหนึ่งที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งเกิดจากแรงอธิษฐานค่ะไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยใครเห็น ใครเห็นฉันหรือแม้กระทั่งหนึ่งคำพูดของฉันขอให้เขาตื่นรู้ขอให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเอานำบทเรียนที่ฉันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากคำสอนของผู้หญิงคนหนึ่งคุณครูภัสตาศิริธนากุลเอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือปรับประยุกต์ใช้ให้ชีวิตของของเขามีแต่ขาขึ้นเพราะเราคือคนกำหนดชะตาชีวิตค่ะมัน แต่ก่อนเราเคยเชื่อผิดๆว่าเคยโทษโชคชะตาวาสนาตัวเองว่าทำไมฉันเกิดมาถึงทำไมคะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าคนอื่นทำไมฉันเกิดมาถึงไม่เคยที่จะสำเร็จหรือทำอะไรสำเร็จเลยเพราะเราไม่เคยรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราคือคนกำหนดชะตาชีวิตเราคือคนที่ดึงดูดเรื่องราวทุกๆอย่างมาหาเรา เพราะฉะนั้นเรารู้ความลับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้หากคุณครูคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเรียนคลิปฟรีหน้าเพจคุณครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ซึ่งทุกๆคลิปคุณครูจงใจสร้างออกมาให้ลูกศิษย์ทุกคนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตหากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตนาเชื่อเหลือเกินค่ะคุณจะทำไมคะศึกษาตั้งใจเรียนรู้ลงมือทำเพราะเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตและเราก็คือคนหนึ่งที่ทำไมคะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะเราเชื่อว่าเฮ้ยใครเจอฉันเขาโคตรโชคดีใครเจอคุณครูภัสตาศศิธนากุลเขาโคตรโชคดี เขาโคตรโชคดีเหมือนฉันที่ได้รับหรือได้เรียนหรือได้ล่วงรู้ความลับในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ นะคะคำพูดไหนอาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้างต้องกราบขออภัยค่ะนะคะวันนี้นะคะสำหรับใครได้ฟังคลิปนี้โค้ชโชคดีเพจนี้ยังส่งต่อแบ่งปันเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดให้กับทุกๆท่านค่ะเพราะเราเชื่อเหลือเกินว่ายังมีผู้คนอีกมากมายที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะแต่เขาไม่รู้เลยค่ะว่าเขาต้องทำอย่างไรเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้อย่างไรเปรียบเสมือนเราก็คือคนหนึ่งในวันนั้นที่มองหาเมื่อเรามองหาเราจึงมองเห็นเพราะเราเชื่อเสมอค่ะว่าการที่เราเจอกันตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะแต่เป็นสิ่งเสมอที่เราได้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้นาคงต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเรามาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างค่ะก็อย่าว่ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ้าว